ถ้ามีเด็กแปลกหน้ามาเคาะประตู คุณจะเปิดให้เข้ามาไหม เรื่องเล่ามักเริ่มคล้ายกัน เด็กสองคนมาเคาะประตูบ้าน หรือกระจกรถในยามค่ำคืน พวกเขาดูเหมือนเด็กธรรมดา ยกเว้นดวงตาที่ดำสนิทเหมือนท้องฟ้าที่ไร้ดาว และไม่ว่าใครที่สบตา ต่างรู้สึกกลัวอย่างอธิบายไม่ถูก หนึ่งในเหตุการณ์ที่เล่าขานมากที่สุด เกิดขึ้นที่รัฐเวอร์มอนต์ คืนหิมะโปรย คู่สามีภรรยาสูงอายุเปิดประตูรับเด็กชายและเด็กหญิงที่มาขอเข้าบ้าน พวกเขานั่งเงียบบนโซฟา ขณะที่แมวในบ้านขู่คำรามไม่หยุด จนกระทั่งภรรยาได้สบตาเด็กๆ และเห็นความจริง ดวงตาดำสนิททั้งสองคู่ ทันใดนั้น ไฟในบ้านก็ดับสนิท สามีเริ่มเลือดกำเดาไหลไม่หยุด เด็กๆพูดเบาๆว่า Our parents are here แล้วพวกเขาเดินออกจากบ้าน ขึ้นรถไปพร้อมชายร่างสูงโปร่งที่ยืนรออยู่ปลายถนน หลังจากคืนนั้น แมวในบ้านหายไป สามีป่วยหนัก และตั้งแต่นั้นมา ตำนานเด็กตาดำยังคงแพร่ไปทั่วโลก ทั้งในอังกฤษ อเมริกา และอาจรวมถึงเมืองของคุณด้วย ถ้าในคืนนี้ มีใครมาเคาะประตูบ้านคุณและพูดว่า ขอเข้าไปได้ไหม จำไว้อย่างเดียวก็คือ อย่าเปิดให้เด็ดขาด